เขายกไปแล้วเหรอ
ยังอยู่ฮะ
อ๋อยังอยู่
แล้วก็วันที่4จาก แม่แตงหลวงตาก็จะไปที่กระบี่นะฮะ
อ๋อที่สี่เลยเหรอ
ครับ วันที่ 4
วันที่ 3วันที่4ก็ไปเลย
ครับ
อ๋อ
เชียงใหม่กระบี่วันเดียวก็ถึงไง ไป
ถึงถ้านั่งเครื่องอ่ะ
<laughs> ก็ไปสวดมนต์นะฮะที่ วีเนียลิสนะครับเป็นคลินิกนะฮะ คลินิกทำฟันนะประมาณนั้นนะ ก็สามารถไปร่วมสวดกันได้นะครับ อาจจะจุได้ไม่มากแต่ก็มีพื้นที่พอประมาณนะฮะ แล้วก็วันที่5นะครับ วันที่5มีนาจากกระบี่ก็จะมาที่ประจวบนะครับที่โรงแรมประจวบแกรนด์นะฮะ ก็ใครอยากจะล่องใต้ไปสวดมนต์กับหลวงตานะครับ
ประจวบแกน วันที่5
ครับ วันที่5อยู่ประจวบนะครับวันที่6วันที่7อยู่แก่งกระจานอยู่เพชรบุรีนะครับ
สาขาแก่งกระจานก่อนนะมันถึงก่อนนะ
ครับ
มาเพชรบุรี
ครับ วันที่6วันที่7นะครับ วันที่8ไปเจอกันที่ชัยนาทนะฮะ
ไปชัยนาทนะ
<laughs> หล่อพระจักรพรรดิ21 นิ้ว5 องค์นะที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะครับ
ไปสวดมนต์ที่นั่นฮะ
แล้วก็สวดมนต์นะ
ตอนเย็น
ของพระอาจารย์โกวิทนะครับ แล้วก็วันที่9จากชัยนาทแล้วก็ไปที่อุตรดิตถ์นะฮะสาขาบึงกะโล่นะครับเขามีหิ้วปูนหล่อหลวงปู่ดู่5 เมตรตั้งแต่เช้านะครับแต่หลวงตาจะไปประมาณช่วงเย็นๆนะฮะแล้วก็สวดมนต์บรรยายธรรมที่นั่นนะครับ จากบึงกะโล่นะครับ วันที่9วันที่10ไปเจอกันที่สาขาแพร่นะฮะ
โอ้โห
ใกล้ๆกันนะอุตรดิตถ์แพร่ โอ้แต่ไม่หยุดเลยนะ ยาวเลย3 4 5 6 7 8 9 10 10ไปเจอกันที่แพร่นะครับหล่อพระแม่ธรณีช่วงเย็นนะฮะ5 โมงถึง3 ทุ่มนะครับ ก็ จากแพร่แล้วก็กลับนะกลับทำ มาวันที่15นะครับมาเจอกันที่เชียงดาวนะครับ มีหล่อหลวงปู่ดู่10 องค์ด้วยกันนะครับก็เป็นโครงการของหลวงตาวาระที่3นะครับ ส่วนวาระหน้าวาระที่4เห็นว่าเป็นเดือน อะไรนะ พฤษมีนาเมษาพฤษภานะครับเดี๋ยววันที่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันที่เดี๋ยวจะล็อกวันให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็16กลับไปอุตรดิตถ์นะครับ ที่สวนป่าภูดูนะครับก็มีทอดพระป่าร่วมสร้างเจดีย์นะครับแล้วก็สวดมนต์บรรยายธรรมนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งคือ22เลยนะฮะ22มีนาไปเจอกันที่ อ่างทองนะครับที่วัดขุนอินทประมูลนะครับ เราจะสวดมนต์กันบริเวณ
พระนอนพระนอน
หน้าพระนอนองค์ใหญ่เลยนะครับ ใครยังไม่เคยไปก็ ไปร่วมกันสวดนะครับช่วยกันสวดมนต์นะครับ23ไปเจอกันที่สาขากบินบุรีนะครับ แล้วก็มา28มีนาไปเจอกันที่หอประชุมกองทัพอากาศนะเขตสายไหมนะครับ ก็ที่เราเคยไปจัดสวดนะครับอันนี้เป็นทางหน่วยงานทหารนิมนต์ไปสวดมนต์นะครับที่กองทัพ นะครับ แล้วก็วันที่29นะครับจากกองทัพอากาศไปเจอกันที่ม.บางมดนะครับ ที่อาคารพระจอมเกล้าราชานุสรณ์190ปีนะครับมหาลัยราชมงคลพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับอยู่ทุ่งคุกทมนะครับ
ไปทอดผ้าป่าสร้างหลวงปู่ดู13 เมตร
อ๋อ
หน้าตัก13 เมตรใช่ไหม
ครับ ไปสวดมนต์แล้วก็ช่วยกัน ทอด ร่วมสร้างหลวงปู่ที่สามเหลี่ยมทองคำนะครับองค์ใหญ่หันหน้าไปทางลาวนู่นนะ จากกรุงเทพก็มาที่สุพรรณนะครับวันที่30กองทุนหลวงปู่ปานนะครับที่บางปะมานะครับ ก็จะมีกิจกรรม
หมดแล้วไม่มีแล้ว
พิธี ครับยกพระ เข้าประดิษฐานที่บริเวณซุ้มเจดีย์นะครับ แล้วก็สวดมนต์ก็
หมดละเดือนเมษาไม่รับ
จบ งานเดือนมีนาวันที่30นะครับ
เดือนเมษาเป็นเดือนที่ร้อนเราไม่รับงานนะ
พักร้อนเหรอฮะ
พักร้อนนะ
ถ้าร้อนเราต้องพักใช่ไหม
ใช่เพราะมันร้อนไง เมษาหน้าร้อนไง พรุ่งนี้เจอกันที่ถ้ำ